สวัสดีค่ะ ทุกท่านอยู่กับ A-lek kok นะคะ วันนี้เราเข้ามา home ของ kokplay นะคะวันนี้เราจะมาซื้อโปรแกรมนะคะก็คือเราไม่ต้องใช้เงินนะคะใช้เหรียญนะคะ เนี่ยค่ะเข้ามาหน้านี้เข้ามาเช็คดูยอดของเรานะยอดว่ามีกี่ kok หรือว่ากี่ KOK นั่นเองค่ะที่กลับไปหน้านี้นะคะแล้วก็กดไปในเครื่องหมายวิดีโอเห็นไหมคะมันก็จะมีโปรแกรมให้ซื้อ ถ้าเราจะต้องซื้อพรีเมียมนะคะพรีเมียมก็คือดูฟรีได้ 30 วันเลย นะคะแล้วก็เลือกเอานะคะก็คือคนไหนที่เป็นชอบดูหนังฟังเพลงนะคะข้างล่างสีม่วงเนี่ย มันก็จะมีโปรแกรมบอกเห็นไหมคะเลือกพรีเมียมกดด้านล่างที่มันขึ้นสีม่วงเนี่ยราคาเท่าไหร่ ก็คือจะมีเวลา 30 วันนะคะแล้วก็กดโอเคเห็นไหมมันก็จะเขาเรียกว่ามันก็จะตัดออกมาจากเหรียญ KOK เราเรียบร้อยเราก็ดูหนังฟังเพลงดูการ์ตูนเล่นเกมอะไรตลอดทั้งเขาเรียกว่าทั้งเดือนเลยเล่นฟรีนะคะเพราะว่ามันเราได้เงินเขาได้ว่าได้ผล ปันผลมาทุกเดือนอยู่แล้ว เราสามารถที่จะเอาไปทำก็ได้ไปช้อปปิ้งก็ได้นะคะช่วงนี้เหรียญราคามันถูกค่ะ เราก็ใช้วิธีการช้อปปิ้งเนี่ยแหละดีที่สุดแล้วก็เป็นคนชอบดูหนังฟังเพลงด้วยนะคะ